ว้าว บรรยากาศพี่น้อง สุขสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮัก ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น ทีมโลกา สาดฮอดตาพู้นแหละ พี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อ จูบน้ำดำนา ค่ำเลย สิมาสรุปผลงานก่อน เป็นจั่งใด อุ้ย สองไฮ่นี่บ่ได้ดำเนาะ โลกากะเจ็บแอวเด้ โอ้ย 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 เมื่อยเด้ กะไผวะ มาถิ่มไว้นี่ กะว่าสุกหลังใส่จักบาทให้นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส ตามมาแท้มา ทุกให้กันคือจังไกดีโลดได้บ่ อย่า อุ๊ย อีเอี้ยง สี่โตพู้น แจ๊ด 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 สี่โต อยากได้คนเคียงคู่ เจ๊
ค่ำแล้ว อ้าว พี่น้อง ก็สิยาวให้มันแล้วบ่นี่ล่ะค่ะ
อันไผแน่สิดำนำนาง ไผแน่สิดำนำนาง
อ้าว นี่เลือดคือบ่ไถนี่
ย่านเอารถไถลงบ่ได้ว่าซั่น เอามาลงนี่ ลงนี่ ตะกะ
แม่นเว้ย รถไถยาก
สรุปผลงานพี่น้องเอ้ย กะยังหนึ่ง ยังสอง สาม
อยู่พายุมาอยู่
สี่ ห้า เหลือห้าไฮ่นั่น ทางลุ่มนะ พายุสิฮอดวันที่ 14 พายุสามีก็บ่ไหวดอกเด้อ พายุมาให้จูบน้ำนี่ โอ้ย
ผ้าเอ้ย ผ้าท่วมสวนสร้างแม่
ฟ้าเปรี้ยงลงอีหลีติมื้อนั้นนะ บ่
ฮะ
ฟ้าเปรี้ยงลงอีหลีนี่ <coughs> สาธิตวิธีการดำนาแหน่ แบบว่าฝั่งไทยเขาเจ้านะ เขาเจ้าสิบ่ได้จับแบบเราเดะ สาธิต สาธิต
เขาหาเอาปลายมันลงบ่
<laughs> โอ๊ย เขาก็สิกำแบบนี้
พี่น้อง
แบบนี้แบบนี้
การดำนาของอัมรากากีรัศนีแห่งหมู่บ้านที่ปอกบริยากพี่น้องใส่ประมาณ 2-3 อันนี่
สองสามต้น
ใส่ 2-3 ต้น เพราะอีหยังใส่ 2-3 ต้น เพื่อมันตายมันก็สิเหลือตัวแทนมัน
โอ้
ใส่ต้นเดียวห้ามตายก็ตายแล้วตายเลยพี่น้อง นี่จ้าก็สิจับมันนี่แล้วก็สิใจออกมากาเอาเท่าก็ยิบเอาก็เสียบลงเลยจ้าก็คือเห็ดกันนั่นแหละจ้าเสียบใส่เลยค่ะเสียบลงเจ้าค่ะ
จับเสียบใส่เนาะ เออ เวลาเหตุการณ์ก็จับเสียบใส่พี่น้อง
นี่
แบบนั้นล่ะ โอ้ย
ถือว่าดำที่เติบเนาะ
อืม นอน มันบ่ค่อยอยู่น้ำได้
เลยดำที่ไว้เพื่อตาย
สบายดีป่ะลุง
สิไปไส
อยู่กะ
ไปหาอยู่ตะกร้าลงมาให้เขาดำนั่น แล้วบ่กูเลยลกจนบ่สิบ่ทันแล้ว โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย ลกกาบ่ทันเขา จนสิตายทีมลกกานะห้องได้แต่ห้องมาใส่ทีมดำวะ ทีมดำ ดำซ่าๆแน่ว่าซั่น นั่น
ในเมื่อวานนี่
น้องหมวย
เมื่อวานยังคนก็สิหลายกว่านี้เนาะมื้อนี้ครึ่งหนึงว่ะ ฮะ
เมื่อวานนี้ สนี่สี่โต สนี่สี่โตกับแมต้า
ผู้ชายหลายบ่
เป็นหก หก แม่นบ่วะ ขาดไปจักคนวะ หกคน ขาดไปหกคน อืม เออ เจ็ดคน แปดคน ห่วย นับไปนับมาให้กลายขึ้นลายขึ้น ขาดไปแปดคน แม่น ก็มาแทนเจ้อำมาลามาแทน เป็นตัวแทนแปดคน
ก็เสื้อนุ่นอันนั้นร่องน่ะก็แม่นบ่
เป็นตัวแทนทั้งแปด หั้นเด้นำบักซินนั่นเด้นะ ให้ตัวนั้นแล้วก็ให้ลุ่มหั้น
กับโน่นทั้งเทิงเนาะ
แม่น เบิดแค่นี้ ก็ล้อมตัวนั้นล้อมป่านี่เด้นี่ ลงฮอดห้วยพู้น
ป่าฟังพุ่นเหรอ
เออ นี่เลยตะกร้าเข้าไปนี่ นี่ อยู่ในป่านี่
โอ้
มันเป็นห้อมลงไปนะ
อ๋อ
เบิ่งหลังจากที่เว้ากับแม่แล้วก็ มาเว้ากับลูกสาวพี่น้องบัดนี้ มาถามความรู้สึกของนางว่านางยังมีชีวิตอยู่บ่ คือเงียบแท้
ลูกสาว
อะไร
โอ้ยังมีชีวิตอยู่บ่เฮ้ย
แมน
อืม เห็นบ่ปากบ่ติง
ดำน้ำหมดไปหน่อย
เมื่อยหรือม่วนเกาะ
ดำน้ำม่วนค่ะ
อืม
แล้วมันตายง่ายเหรอ
คุณแม่ก็เพิ่งรู้ว่ามีช่องมีซ่องแล้วผู้ใดสัมภาษณ์ลูกก่อนพี่น้อง
อืม อืม อ่ะๆลุกขึ้นมา
ผู้ใดตอบคอมเมนต์ให้อ่านบ่ออก
กดใจค่ะ
กดใจอย่างเดียว
ใจรัวๆโดนด่ากดหัวใจรัวๆนี่เจ้าค่ะพี่น้อง
แม่
<laughs> โดน
โดนด่าโดนปล่อยนะกดหัวใจ
ไม่โหลด
รัวๆโอ้โชคร้ายแต่ผู้อ่านเป็นนะ
<laughs> เออ
โอ้จะชิวะ
โชค <laughs> โชคดีขนาดเลยมันน่ะ โอ้ อ่านบ่เป็นแหละ แบบ มีแต่กดใจให้อย่างเดียวนะ
เป็นรั่วพี่น้อง
อืม เขาก็เข้าไปคอมเมนต์ก็ เออก็ให้กำลังส่วนมากก็ให้กำลังใจหั้นแหละ
เนาะ
ส่วนน้อยดอกที่ว่า
ส่วนมากเขาก็รู้อยู่ว่านาง
อ่านหนังสือบ่เป็น
แต่นางก็เก่งอยู่นะ
สบายดีป่าลุง
สามารถ
แม่มาแป๊บเดียว ก็เมือหลานไห้ลูกชายมาต่อบาดนี้
มาวิดมาเปลี่ยน
อืม ว่าไงคะน้องหมีสงสัยสิเมื่อยแรงบ่วะตะคอน สุดจะได้เฮ้ย เฮ้ย สุดไปไว้ไส
อืม
อิหยังคือติดหน้าติดตาขี้ตมนะ โอ๊ย เช็ดออกแหน่ ตมติดหน้าติดตาเน่ามึง ก็สิได้ยินเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง ฮ้องสนั่นอยู่
อบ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 
อืม ก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้ายังหาให้ โอ๊ยส่ำนี้ว่าซั่น จิ๊บจิ๊บ
ไม่ว่า ติดผู้ชายไปเดินเลย
หือ
เป็นแม่ติดผู้ชายไปเดินเลยนะ จะได้
อ๋อนางกระซิบบอกบ่
เอ้ย
นาง
ติดใจพี่นะ
อ่ะนางว่าแนวใด ลูกสาว หือ
บอกไปถึงคุณแม่ว่า
อืม
มาวันนี้พี่นะ
ฮะ
ท่านคุณแม่กินบ้าวนิดจ้าผัวลูกว่า
อืม อืม
กินไปเลยค่ะ
อ้อ ลูกว่าพู
ยกให้ละบ่
เอ้า
แม่
ยกให้ไว้เถอะ
อืม
คุณว่า
อ้าวสิบ่ยกให้ไว้ได้ใดลูกสาวน่ะบ่ได้ฮอดได้หิว
เอาผัวเจ๊เกาเหลาก็ได้นางว่า
ก็นั่นแหล้วบ่ได้ฮอดบ่ได้หิวไปทางใดก็พ้อผู้ชายนั่นโอ๊ยบ่ได้อึดได้อยาก หือ
คุณแม่ว่าอ้าวผู้ชายผู้ใดอ้าวลูกแม่ตาอ่านเด้
อืม อืม
วันนี้เป็นเด้อ
อืมบ่าวมีด
เขา เขาสิใหญ่
อ้าวของคือสิใหญ่เพราะว่าอีกแล้ว
คุณแม่ค่ะอ้าวคุณกันชายใช่ไหม
อืม เสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง เขียดฮ้องสนั่นอยู่ กดแชร์บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์อ้าวดากก็สิหลุดเพราะดากพู้น อืม โอ้ <coughs> คาดหน้าอยู่หั้นน่ะพ่อน้องแทนนะมันมาคาดหน้าช่อย
โอ้การเลือกหญ้าออกนี่นะ
อย่าบอกนะว่า
มันจุ่มลงน้ำกันมันบอก
ไปหาจุ่มเลือกออกเด้อ โว้ย เฮ้ย มื้อวานนี้ดำฮอดพู้น ที่พี่น้องแนมเห็นหั้นแหละ สีเขียวน่ะ ไคแต่จูบน้ำปีนี้กะฝนกะตกนำหั้นนะ มันก็เลยอันนั้น มันก็สิบ่แห้งไวปานใดนะ ออนซอนเสียงเขียดเด้หัก เสียงรถไถดังกว่า น้องดำขนกล้า สรุปผลงานมื้อนี้ก็โอเคพี่น้อง โอเค ก็คือสิแล้วเบิดพู้นแหละ เบิ่งทรงนะ บ่ได้เบิ่งทรงแหละ บ่เหลือแหละว่าสิบ่แล้ว หากกล้าเฮานี่แหละมันยาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนั้น เจ้อัมราเลาก็เก่งเด้พี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้เลาสามารถถ่ายคลิปได้เอง แสดงเอง ถ่ายเอง โหลดคลิปเอง ตัดต่ออะไรอะไรเองหมด เก่ง
ก็สิลายหูลายตาแหน่จักหน่อยจ้า มุมสูงสักสิบปลายไม่จ้า
<laughs> คันแม่นกล้องนางตกลงมาก็สิได้ออกเครื่องใหม่อยู่ โอ้ย น้องนางก็สิมาด่า เดือนๆ สิให้กูแต่ซื้อแต่กล้อง
อดๆ ดูไป 13 เขาว่างจ้า ผู้แทนแป๊บเดียวเจ้าค่ะ
นั่นผู้บ่าวนะ ดำนาไวคือหยังนี่ โอ้ มีแต่ผู้ไว น้องอำ เอ้า บักขวัญมันไปอยู่ผู้เดียววะ หือ ดำ ดำ เอ้า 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 มึง เอ้า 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 พาลงคักๆ อย่าบอกนะว่าฝนสิเท่งลงมามื้อแลงนี่บ่ ฮะ หลังจากที่จูบน้ำแล้วฝนเท่งลงมา มื้ออื่นก็บ่ได้ดำแล้วนี่ หลกกล้า โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน หากพ้อกรรมเก่ามีสีในห้องนี้ ได้เพียงแค่ เหงาใจ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านนา เบิดท่งนี่เฮาหากะดำกันแค่สองคน ยายเงิงกับเฮาเนาะ คนอื่นน่ะ กล้าเขายังบ่ทันยาว เลยยังบ่ทันได้ดำ จากลากันเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะ สำหรับมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ อิหยังวะ เหยียบหยังวะ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง เมื่อย เมื่อยเด้